มันยังมีรุดอ่ะโอ้แต่ต้องมีรุดมีรุด
ขาลุกขาลุก
นี่ มันเอาไปก่อยกินบ่นี่ใส่เข้าไป อ๋อทุก ความคักขนาดเลย
แซ่บ
เขาในห้องห้อนแต่ว่า พอดี
မူရထွေးထွေးမူနာတလာတာ ဒီမီမဲရကလောက်လောဟာကျူလာဖူတပိုင်ဝေ လာ ပါ
สบายดีสบายดี
လာ ဟူ မယော
ยิ่งดีตอนหักเข้าสู่ซ่อง abกำพร้าล่าหุเนาะ มื้อนี้เฮาสิพาท่านผู้ชมหมดทุกคนไปเอามดมดส้ม เนาะหรือว่าไข่มดแดงภาษา อุ้ยอนาภาษาอนา ภาษาคนไทยเอิ่นว่าไข่มดแดงเนาะแต่ภาษาลาวเอิ่นว่าไข่มดส้มท่านผู้ชม เฮาสิพาท่านผู้ชมไปเอาแล้วก็เฮาสิพาน้องไซซินเป็นผู้เอาเนาะ ab เป็นผู้ กังกับไปเลยท่านผู้ชมโอเคเอาเฮาไปเบิ่งนั่นกันเนาะ ไปเลย โอเคท่านผู้ชมนี่ก็คือหนองทรายสินน้อยเฮานี่เนาะ ให้ทางหนองทรายเพิ่งซอกเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้ นี่บ่ อยู่เทิงนี่บ่ นี่บรรยากาศประมาณนี้ เห็นบ่น้องทราย ใช่ เห็นแหละ โอ้ใหญ่เติกใหญ่เติกท่านผู้ชมหางมดสมหใหญ่เติก นี่เห็นหมดท่านผู้ชม นี่ทางไหนพุ่นเนาะ บัดนี้เฮา สิเข้าไปเอาทางใด
ไปทางนั้น
ไปทางไหนมาไปทางก่อน นี่ทุกคน ห่าง อ่ะยังบ่ทั้งมีทันทีค่อยๆค่อยๆเพราะว่า มดส้มนี่คือแบกหลายคนนึงแต่ว่าเอาไปแตะน้อยนึงแล้วก็แม่มันสิออกมาหลายๆแล้วท่านผู้ชม เฮ็ดได้เลยปะเอาคู่มาตรงอยู่กองเรา แบกอาณา เจาะทั้งก้นเลยบ่
บ่ว่าจะตัดงานน้อยนึงแล้วค่อยจับใส่นะ
อ๋อสิตักงานหนึ่งออกมาดิ โอเคโอเคเอา
สู้เพื่อพ่อ
สู้เพื่อพ่อเออโอเค สู้เพื่อพ่อ มื้อนี้ให้น้องชายเพิ่ง เนาะ ไปเดี๋ยวเป็นใครตัดไว้โอ้ตัดไว้โอ้ตัดไว้ เออนี่ก็เอออยู่เทิงหันตึงเออเออ เออง่ายง่ายง่ายนี่อยู่เทิงอีก นี่ ตัวแม่มันออกมาอะไรนี่ท่านผู้ชมนี่
มันสร้างครับ
ค่อยค่อย นี่เด้ไอ้บาแล้วเฮกใบหน่อยหนึ่ง เออตัดเลยตัดเลย มันยังมีรุดอ่ะโอ้แต่ผู้ชมมีรุดมีรุดผ่ารุดผ่ารุดนี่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  เอ้า
เดี๋ยว
ปอกทองไปเสร็จแล้ว ปอกทองมาไปเสร็จแล้ว <laughs> ปอกทองมาไปเสร็จแล้ว
เฮ้ยบัดนี้
เอาตึงตัดตึงตัดตึงเดี๋ยวสิดึงซอยโอเค โอ้โอ้กัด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 โอ้ นี่ท่านผู้ชม
มีเหรอ
มีบุยบุ้งถ้าออกมา นี่คือวิธีการดังลงชีวิตของชาวดอยชาวไฮชาวดอยชาวบางนอกเราท่านผู้ชมบ่แม่นว่าเฮาทั้งลายอาณาซักต่างๆบ่แม่นเนาะ ไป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 
จับงาตัวนี้ไหม
ฮะ
จับงาตัวนี้นะ
ยังมีอีกว่ะยังมีงานถึงว่ะ
ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดเลยตัดเลย ตัดเลย อู้ยกเข้ามาไปเนี่ยยกเข้ามา ยกเข้ามายกเข้ามายกเข้ามา ยกมา ยกเข้ามา อู้ อุ้ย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  สั่นเขาเบิ่งโอ้
บ่มีแล้วที่
ยังวะ มีบ่มีหูสั่นไว้น้องไส้สั่นไว้มันกัดเฮาแล้ว กัดเฮาแล้วไว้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  เอาเฮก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 เป็นไงวะเออ เคาะเคาะเคาะเบิ่งเออเคาะเคาะเบิ่ง อู้กัดกัดโอ้
มียังมี
มีอยู่วะ มีวะ เดี๋ยวนี้ก็บรรยากาศแรงแล้วท่านผู้ชมประมาณ หกโมงปลาย หกโมงปลายเจ็ดโมงนี่แหละ อู้แม่มันควางไล่ ลูกตัวลูกมีบ้านี่นะ มาแล้ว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  ถามว่าพ่อยังไปเอาเนาะแต่ว่าเขาบ่เอาหลายท่านผู้ชม ถามว่าพ่อแล้วเขาไปเอาตึง เอ้า แม่งหวะแม่งหวะ มีอ่ะ
อืม
ยกคู่หันเลยบัดนี้นะ ยกคู่เลย
จะได้ยก
ยกยกยก
ยังนะครึ่งนึงยัน
ยังห้างนึงอ่ะ ไปเอาตึงมา โอเคท่านผู้ชมไปเอาตึงเนาะเอาตึงเอาตึงของไส้ป่ะยังมีอยู่ห้างหนึ่งท่านผู้ชม ไปตึงอยู่ใส่ ใส่ใหม่เดี๋ยวเออใหม่นี่ดิ จักใหม่ไปน้องไส้ก่อน โอ้คลิกคลิกนี่คือสิบ่สมบูรณ์ปานใดท่านผู้ชมแต่ว่าตัวมกัดเลยก็แบบบ่สั่งจักกล่องดีเนาะ นี่ตัดจะพุ่นแล้วตัดจะพุ่นแล้ว แม่งว่ะน้องไส้แม่งว่ะ เออ ปอโทษน้องไส้ตัวอยู่เทิงเขาว่าใหญ่เท่าว่ะ
นั่นแหละน้องว่า
ปอท่านผู้ชม
บ่ไหวบ่ไหว
นี่อยู่เทิงอันนี้ ความใหญ่สูกอลังการตาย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 เห็นแล้วว่ะ อู้ต้องสิได้เฮ็ดแบก รุ่นแย่คือแบกอนา หลายๆคนเขาเฮ็ดเนาะ คลิกต่อไปท่านผู้ชม คลิกต่อไปเท่า เอ็กซี่ทึกใจเลยก็สิมาเอาให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอามาแหละ เอาตัวแม่เอาตัวลูกมันเอาตัวแม่ออกไปแล้วนี่ลึงเอาอันนั้นมาว่ะ ลึงเอาอันนา
แป้ง
เออลึงเขาแปลงมาใส่ ลึงเอาเขาแปลงมาใส่ โอ้ท่านผู้ชมอันนั้นเนอะ แบบ อยู่ในเมืองใดแล้วพักเวลาหกโมงปลายแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมแล้วอันนั้นเขาเลยเปิดอันนั้นโทรคมเนาะ
เอ้ย
มีเสียงรบกวนนิดนึง นี่ มันเขาไปก่อยกินบ่ เนาะ ก่อยกิน เกลือแป้งนัวใส่แล้วก็ เอาซอยตะไคร้ใส่ มาเพกใส่กินเลยเฮากินกับข้าวแซ่บๆท่านผู้ชมกินดิบเลยพุ่นแหละ โอเค เอามือจกออกเลยโซ่ให้เบิ่งเลยครับ นี่เนาะเออแม่นละเป็นนี่แหละครับ นี่เออเคี่ยวออกเคี่ยวออกนี่ นี่ โอ้พอพอดีพอดีพอก่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ สิก่อยแล้วว่าแกงใส่ปลาดุกว่ะ น่ะ แกงใส่ปลาก็แซ่บเด้
ใส่ปลาดุกแซ่บบ่
เออแซ่บแซ่บอู้บึ้นแกงใส่ปลาดุกเลยเนาะ
แต่บ่มีขนม
โอ้ขนมน่ะไอ้ขนมก็ คนทุกข์คนยากเขาก็กินก็ได้บ่กินก็ได้
ซึ่งว่ามาพบกันในมื้อนี้ก็แม่นวันที่ยี่สิบสองเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด มาพบกันในช่วงระยะทางที่สองของรายการนี้ทางรายการของพวกเราก็จะมานำเสนอข่าวเหตุการณ์ที่
ท่านผู้ชมนี่ เฮาสิเอาปลาเออเออแม่นเหรอไข่มุกส้มกินเนาะเฮาสิแกงใส่ปลาปลาดุกนี่เนาะปลาเฮามีจักโตต้องใส่มื้อนี้นะ
มีสองตัว
เออถ้าหมดสองโตเฮา แกงแกงส้มบ่ เฮาสิแกงส้มเนาะ ว่าแกงส้มแกงไข่มดแดงใส่ปลาเนาะท่านผู้ชม อืม เอาบัดนี้เฮาไปเจือกันตอนอาณา แม่นหยังเฮาต้มหั่นเนาะ หลังจากที่ต้มแล้วปลาแกงปลานี่ ฟดแล้วเราก็เอาไข่มดส้มมาใส่เลยเอาเบิ่งกันยาวๆท่านผู้ชม โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้เฮาแกงปลาเฮานี่เหลืองฟดแล้วเนาะวันนี้น้องไส้นี่ไข่มดสนเฮาเอามดส้มนี่เนาะเอามากินนี่เนาะทอกใส่เลยท่านผู้ชม
เออบ่ต้องต้อง
บ่ต้องทอกว่ะ
น้ำมันน้ำมัน
เออเออตักใส่ตักใส่เออใส่ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ใส่เข้าไปอ๋อทุกความคักขนาดเลย
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนี่นี่แหละหึงครัวของ เอ บี เนาะอยู่คือไปนี่เอาเอาสังกะสีมาแปะเอาไม้ฝามาแปะแล้วอยู่ได้สิท่านผู้ชมความทุกข์ความยากเนาะ <laughs> อ่านี่บัดนี้ เอ บี สิลองคนมึงเนาะนี่โอ้ฟดฟดฟดโอ้ยลองชิมเบิ่งก่อนท่านผู้ชมนี่หน้าตาลองชิมน้ำเนาะอืมนัวแซ่บดีครับแซ่บดีท่านผู้ชมอืมส้มแดงนิดนึงเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะอืมโอเคเอาเขาจั่วกันตอนเขากินข้าวกินน้ำนี่แล้วท่านผู้ชมเนาะเบิ่งกันยาวๆตรงนี้นี่ตักออกมาแล้วน้ำแกงเขาเนาะนี่มื้อนี้
อ่าอีท
เช็คหัวหัวหน้าซินเนาะเอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองซิมเบิ่งนี่ไงเป็นยังไง
โอ้เสียดายรสชาติ
ใส่ได้เนาะ
แซ่บอยู่
โอ้
จะส้มๆนิดนึงอ่ะ
มีข้าวเหนียวแดท่านผู้ชมมีข้าวเหนียวแดข้าวเหนียวฮ้อนๆแต่ว่าพอดีคักเลยเนาะอ่ากินนี่หน้าตาสุดยอดเลยท่านผู้ชมสุดยอดเลยนี่
เค็มเค็ม
โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะก็สิมีบางๆเป็นคือบัดนี้แหละท่านผู้ชมหลังจากที่เลิกเวียกเลิกกลางมาเนาะก็มีเวลาก็มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจ เอฟ ซี หมดสุขุสุขคนเนาะแล้วก็ขอบใจอะนะ เอฟ ซี ไอ้ใหญ่เฮาเป็นคนทรงเผ่าแม่นหยังไทยดำใช่ป่ะอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะที่โอนเงินมาให้ เอ บี เป็น เป็นนำจิกนำใจเล็กๆน้อยๆทางอ้ายใหญ่เพิ่นเนาะแต่ก็มันเป็นคุ้มค่าสังลัก ab เนาะ ก่อนอื่นมันก็ขอใจหลายๆทางอ้ายเน้อเนาะ ว่าสิทักไปหาทางอานา Messenger ก็บ่ได้ทางเฟซก็ค้นหาก็บ่ได้เนาะบ่มีนี่ บ่มีทางติดต่อแต่ก็ ทางอ้ายใหญ่เพิ่นติดต่อหาน้องชายไมโมกุลเนาะน้องชายไมโมกุลเนาะที่อานาศึกษาอยู่สปปเวียดเวียดนามเฮานี่เนาะก็เลยปรึกษาทางพุ่นแล้วก็ อานา ซอยเหลือทาง ab มาก็ขอบใจหลายๆเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้สิประมาณนี้แหละขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อหน้าแล้วว่า เอ พี ต่อหน้าเนาะบ๊ายบาย